วัยรุ่นปาระเบิด “ยิงกันตาย!”อาวุธปืน-ระเบิดช้อปง่ายๆ แค่อายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี ยังหาได้ นายกเศรษฐา ผบ.ตร.ต่อศักดิ์ว่ายังไงล่ะครับ
ระเบิดอะไร
ระเบิดปิงปองครับ
ปาประมาณกี่ลูกได้รู้ไหม
สี่ห้าลูกครับ
สี่ห้าลูก ไอ้ที่เขาปาเนี่ยคือเขาลงมาจอดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเขาจอดรถคือแบบ
จอดหมดเลยไม่มีใครอะไรบนรถแล้วลงมาแบบจะลงมาบวกลักษณะถ้าแบบจอดแล้วกูจะเอาแล้วตรงนี้แล้ว
ใช่ ลงมาบวกผม ใช่ครับใช่ครับจะเอากับพวกผมอะครับ
เราขับตามมาเราทำไง
ก็คือลงบวกกับพวกเขาด้วยครับ
ก็ลงจะบวกแล้วตอนที่ที่เราลงจะบวกเนี่ยเขาปาระเบิดใส่แล้วเราเราเลยเบรกกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่เบรกแล้วก็ถอยกลับเข้าซอยครับแล้วเขาก็ยิงเขาเขายิงสวนเข้ามาด้วยครับ
ถอยกลับเข้าซอยเนี่ยนะ ถอยกลับเข้าซอยนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ยิงสวน
ใช่ครับยิงสวนด้วย
เขามาจอดแถวนี้แต่ยิงไปถึงนู่น
ไม่ครับเขาวิ่งไล่ผมเขาวิ่งไล่ผมมาใช่
วิ่งไล่จากตรงเนี้ยเขามาจอดนี่แต่เขาวิ่งไล่ตาม
ใช่ใช่ครับแล้วผมก็
อ๋อเขาเขาว่าพวกที่พวกที่พวกเราพวกเราถอยเนี่ยก็คือเราขับตามมาแล้วโดนระเบิดแล้วเราเลยเบรกแล้วเราก็เลยวิ่งถอยเพราะมันก็วิ่งตาม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มาฟันรถเอากุญแจรถไปครับทีนี้เสร็จปุ๊บผมดันออกมาครับ ทีนี้จังหวะที่ดันออกมาก็มันก็ยิงสวนครับ
มันก็ยิงสวนอีก
ใช่ครับ
แต่มันคือเยอะเลยไม่รู้กี่คนต้องแบบคือเยอะมากแต่พวกเราก็เยอะมากเหมือนกันอีก
เยอะเยอะครับ รู้เยอะ แต่ก็น้อยน้อย
น้อยกว่า
น้อยกว่าครับ
วัยรุ่นพัฒนาการกับวัยรุ่นรามคำแหงยกพวกตีกันปาระเบิดปิงปองยิงใส่กันเด็กวัย สิบห้า ดับคาที่เหตุแบบนี้สื่อให้เห็นนโยบายปราบปรามการค้าขายอาวุธออนไลน์ที่รัฐบาลและตำรวจสอทคุยขโมงโฉงเฉงว่าจะดำเนินการอย่างเอาจริงเอาจังนั้นมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงจริงไหมครับท่านนายกเศรษฐาและผบ.ตร.ต่อศักดิ์ที่เคารพ จากเหตุวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองร้อยตำรวจโทจักรราชธนวชิรากรรองสวสอบสวนสน.ประเวศ รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเสียชีวิตหนึ่งรายเลยปากซอยพัฒนาการ ห้าสิบสาม ถนนเลียบคู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีแขวงและเขตสวนหลวงกทมจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก่อนรุดไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงที่เกิดเหตุเลยปากซอยมาเล็กน้อยช่องเลนซ้ายสุดพบศพนายรังสิมันพุ่มเพชรอายุ สิบห้า ปีนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนศรีพฤกตาสภาพนอนหงายมีเลือดไหลจากหัวเปื้อนเสื้อแขนยาวลายสก๊อตสีดำแดงทับเสื้อยืดคอกลมสีขาวกางเกงยีนขายาวสีดำใส่ถุงเท้ารองเท้าแตะตรวจสอบตามร่างกายบริเวณใต้คิ้วมีร่องรอยถูกยิงด้วยกระสุนปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่คิ้วซ้ายใกล้กันมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave รุ่น หนึ่งร้อยสิบ ไอ สีดำแดงทะเบียน สาม กบ แปดสามห้าสี่ กรุงเทพมหานครจอดอยู่ข้างถนนเป็นจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุห่างไปอีก ห้าสิบ เมตรพบจักรยานยนต์ Honda รุ่นเวฟ หนึ่งร้ ยี่สิบห้า แอล อี ดี สีน้ำเงินแดงทะเบียน ห้า ขอไข่งองู หนึ่งสี่เจ็ดสาม กรุงเทพมหานครของผู้ตายจอดชิดริมฟุตบาทนอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนหกปลอกจำนวนสองขนาดอยู่ระหว่างนำไปตรวจสอบว่าเป็นชนิดใดจากการสอบถามนายธิบดีอินทรังสิอายุ สิบหก ปีเพิ่งเรียนจบชั้นม สาม ยังไม่ได้ประกอบวิชาชีพซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้พวกตนมีปัญหาขัดแย้งกับกลุ่มวัยรุ่นย่านรามคำแหง หกสิบ กันมานานหลายปีมีเรื่องบาดหมางกันมาตลอดรวมถึงมีการท้าตีท้าต่อยผ่าน เฟซบุ๊ก บ่อยครั้งล่าสุดกลุ่มพวกตนมีเรื่องกันจนกลุ่มคู่อริได้รับบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลจนกระทั่งถูกเอาคืนด้วยการปาระเบิดใส่บ้านวัยรุ่นพี่ของพวกตนย่านพัฒนาการ ห้าสิบสาม ถึง สี่ วันติดวันนี้เป็นวันที่ ห้า ถูกปาอีกครั้งหนึ่งโดยกลุ่มอริมากันราว ยี่สิบ คนใช้รถจักรยานยนต์เกือบ สิบ คันและรถกระบะ หนึ่ง คันเมื่อก่อเหตุแล้วก็มาจอดรถริมถนนรวมตัวกันใกล้กับปากซอยพัฒนาการ ห้าสิบสามเลียบมอเตอร์เวย์รุ่นพี่จึงโทรเรียกพวกตนมาราว สิบ คนจักรยานยนต์ ห้า คันมาช่วยกันไล่ให้ออกจากพื้นที่โดยพวกตนมีแต่มีดและดาบและพวกตนมาถึงจุดเกิดเหตุทั้งสองฝั่งเจอหน้ากันก็วิ่งเข้าหากันอย่างชลมุนแต่ฝั่งอริมีการปาระเบิดปิงปอง สี่ถึงห้า นัดและยิงใส่เกือบ สิบ นัดจนรุ่นน้องของตนคนหนึ่งได้เสียชีวิตเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดและนำจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุไปตรวจสอบก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดอาวุธปืนและระเบิดปิงปองซึ่งถือว่าเป็นภัยร้ายต่อสวัสดิภาพความปลอดภัยของสังคมจึงหาซื้อกันง่ายดายนักขนาดเด็กวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปียังสามารถหามาครอบครองใช้ก่อเหตุเอาชีวิตกันได้ง่ายดายขนาดนี้เหตุการณ์ลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่านโยบายปราบปรามการค้าขายอาวุธออนไลน์ที่รัฐบาลและตำรวจสอทคุยขโมงโฉงเฉงว่าจะดำเนินการเอาจริงเอาจังนั้นมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงจริงไหมล่ะครับท่านนายกเศรษฐาและผบ.ตร.ต่อศักดิ์ที่เคารพรักสืบจากข่าวรายงาน